ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย ตบะเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ อรรถกถา โลมสกัสสปชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี มีเรื่องราวของพระภิกษุผู้กระสันอยากสึกที่พระองค์ได้นำมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ก็ครั้งนั้นเมื่อมีพระอุปัชฌาย์นำพระลูกศิษย์ของตนไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมกับกราบทูลว่าลูกศิษย์หนุ่มของตนปรารถนาจะสึก พระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุรูปนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ภูเขาสิเนรุยังหวั่นไหวเพราะแรงลม นับประสาอะไรกับใบไม้เก่าๆเล่า แม้ผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่ปานใด ก็ยังมีวันเสื่อมยศได้ ขึ้นชื่อว่ากิเลส ย่อมทำให้สรรพสัตว์ที่บริสุทธิ์ให้เศร้าหมองได้ หากเธอไม่เพียรฝึกปฏิบัติตน ย่อมไม่ชนะกิเลส แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี พรหมทัตตกุมาร พระโอรสของพระองค์ และกัสสปะบุตรของปุโรหิตเป็นสหายกัน ได้เรียนสัพพศิลปวิชาจากสำนักอาจารย์เดียวกัน ต่อมาเมื่อพระราชบิดาสวรรคต พรหมทัตตกุมารก็ได้เสวยราชสมบัติสืบต่อ ซึ่งกัสสปะนั้นคิดว่าเมื่อสหายของเราได้เป็นพระราชา ต่อไปก็คงจะพระราชทานยศยิ่งใหญ่แก่เรา เราไม่ต้องการลาภยศสรรเสริญใดๆ แล้วกัสสปะก็ตัดสินใจลามารดาบิดา แล้วก็ไปถวายบังคมพระราชาพระองค์ใหม่ แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี เลี้ยงชีพอยู่ด้วยพืชพันธุ์ในป่า มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตน บำเพ็ญเพียร เพียง7 วันก็ได้อภิญญาและสมาบัติ ผู้คนทั้งหลายที่ได้พบท่านเมื่อเข้าป่าล่าสัตว์หรือหาอาหาร ต่างก็เลื่อมใส เพราะจริยาวัตรอันสงบระงับของท่าน พากันเรียกท่านว่า โลมสกัสสปะ ด้วยตบะอันแรงกล้าของพระดาบส บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชถึงกับหวั่นไหว เมื่อท้าวสักกะทรงตรวจดูแล้ว ก็ถึงกับวิตกว่าพระดาบสผู้นี้อาจจะทำให้ตนพ้นจากตำแหน่งจอมเทพได้ จึงทรงดำริว่าจะร่วมมือกับพระเจ้ากรุงพาราณสีทำลายตบะของพระดาบสนี้ซะ กลางคืนนั้นท้าวเธอก็ได้เสด็จไปยังห้องบรรทมของพระเจ้ากรุงพาราณสี แสดงอานุภาพบันดาลให้ห้องทั้งห้องสว่างไสวด้วยรัศมีแห่งพระสรีระ ประทับยืนอยู่บนอากาศ ปลุกพระราชาให้ตื่นบรรทม แล้วแนะนำว่าพระองค์เป็นท้าวสักกะเทวราช เมื่อพระราชาตรัสถามว่าท้าวสักกะมาเพื่อประสงค์สิ่งใด ท้าวสักกะตรัสถามกลับว่าพระราชาปรารถนาความเป็นใหญ่ที่สุดในชมพูทวีปหรือไม่ พระราชาตรัสตอบว่าต้องการ ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสกับพระราชาว่าถ้าเช่นนั้นพระองค์จงรีบไปนำโลมสกัสสปะดาบสมาทำพิธีปสุคาตยัน แล้วพระองค์จะยิ่งใหญ่เทียบเท่าท้าวสักกะ ไม่แก่ไม่ตาย ได้ครอบครองสมบัติทั่วทั้งชมพูทวีป แล้วท้าวสักกะก็เสด็จกลับดาวดึงส์ถิ่นตน พอรุ่งเช้า พระราชาก็มีรับสั่งให้เรียกหาไสยหะอำมาตย์มาเข้าเฝ้า และมอบหมายให้ไปนำตัวพระดาบสโลมสากัสสปะผู้เป็นสหายมาเข้าเฝ้า พร้อมกับฝากข้อความไปถึงพระดาบส ไสยหะอำมาตย์รับพระราชดำรัส แล้วให้คนไปตีกลองเป่าประกาศในพระนคร เพื่อหาผู้นำทางไปยังอาสมของโลมสากัสสปะดาบส เมื่อมีชาวป่าคนหนึ่งรับอาสานำทางไป ไสยหะอำมาตย์จึงได้มาพบกับพระดาบส เมื่อไหว้และนั่งในที่อันควรแล้ว ไสยหะอำมาตย์จึงแจ้งข้อความที่พระราชาฝากมาบอกว่า พระราชาต้องการให้พระดาบสไปเข้าพิธีบูชายัญ เมื่อเสร็จพิธีแล้ว พระดาบสต้องการปกครองพื้นที่ใด หรือต้องการสิ่งใด พระราชาจะพระราชทานให้ พระดาบสเมื่อได้ฟังคำของไสยหะอำมาตย์ก็ตอบว่า อาตมาไม่ปรารถนาแผ่นดินที่มีทะเลล้อมรอบ มีจักรวาลเป็นขอบเขตที่มาพร้อมกับความนินทาว่าร้าย ดูก่อนพราหมณ์ เราติเตียนการได้ยศ การได้ทรัพย์ และความประพฤติอันไม่เป็นธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นบรรพชิตต้องอุ้มบาตรหาเลี้ยงชีพ แต่เราก็ไม่เบียดเบียนใคร ความเป็นอยู่เช่นนี้แหละ ประเสริฐกว่าความเป็นพระราชาในโลก อำมาตย์ได้นำข้อความของพระดาบสไปกราบทูลพระราชา เมื่อพระราชาได้ทรงสดับแล้วก็ตรัสว่า เมื่อท่านไม่มา เราก็ไม่อาจจะทำอะไรได้ แล้วพระราชาก็ทรงนิ่งอยู่ แต่ในคืนนั้น ท้าวสักกะเทวราชก็ได้เสด็จมาอีก ตรัสสอนอุบายแก่พระราชา เพื่อหาทางบังคับพระดาบสมาเข้าพิธีบูชายัญให้ได้ พระราชาจึงส่งพระนางจันทวดีกุมารี พระราชธิดาของพระองค์ไปพร้อมกับไสยหะอำมาตย์ เมื่อพระดาบสได้เห็นพระนางผู้งามดุจเทพอัปสรนั่งไหว้อยู่ ก็ตกหลุมรักทันที อำมาตย์เห็นท่าทีนั้นจึงกล่าวว่า พระดาบสขอรับ ถ้าท่านไปร่วมพิธีบูชายัญ พระราชาจะพระราชทานพระราชกุมารีนี้แก่ท่าน พระดาบสนั้นกำลังหวั่นไหวไปด้วยอำนาจกิเลส จึงกล่าวว่า หากเราจะได้พระราชธิดานี้ เราจะไปร่วมพิธีบูชายัญ แล้วพระดาบสก็สวมชฎา พาพระราชธิดาขึ้นราชยานที่ประดับงดงาม ไปสู่พระนครพาราณสี ฝ่ายอำมาตย์ก็รีบส่งม้าเร็วล่วงหน้าเข้าไปกราบทูลข่าวแก่พระราชา เมื่อพระราชาได้ทรงสดับว่าพระดาบสกำลังเดินทางมา ก็รับสั่งให้เตรียมพิธีกรรมขึ้นที่หลุมบูชายัญ ผ่านไปหลายวัน พระดาบสพร้อมกับพระนางจันทวดีก็เดินทางมาถึงพระนครตอนค่ำๆ พระราชามีรับสั่งให้ทั้งสองแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามนิเวศอันควรของตน พอวันรุ่งขึ้น เวลาเช้ามืด พระราชาก็ให้คนนำพระดาบสไปที่หลุมบูชายัญ ภายในหลุมมีสัตว์สี่เท้าแทบทุกชนิด เช่นช้าง ม้า วัว ควาย รออยู่ก่อนแล้ว พระดาบสต้องเป็นคนลงมือฆ่าสัตว์เหล่านั้นเพื่อบูชายัญ ก่อนที่พระดาบสจะลงมือฆ่า มหาชนทั้งหลายที่มาเฝ้าดูเหตุการณ์ ต่างก็พากันพูดว่า โลมสกัสสปะดาบส ท่านไม่ควรทำแบบนี้ ท่านเป็นฤาษี ท่านจะทำกรรมนี้เพื่ออะไร พระจันทร์มีกำลัง พระอาทิตย์มีกำลัง สมณพราหมณ์มีกำลัง ฝั่งแห่งมหาสมุทรก็มีกำลัง แต่หญิงมีกำลังยิ่งกว่าทุกสิ่งที่กล่าวมา พระนางจันทวดีทำให้ฤาษีผู้มีตบะกล้ามาฆ่าสัตว์บูชายัญเพื่อประโยชน์แก่พระราชบิดาได้ ขณะที่พระดาบสกำลังเงื้อพระขรรค์แก้วของพระราชาเพื่อจะฟันคอสัตว์ทั้งหลายนั้น ช้างซึ่งเป็นสัตว์ฉลาดก็ส่งเสียงดังลั่นเพราะตกใจกลัวตาย พวกม้า วัว ควายและสัตว์อื่นๆได้ยินดังนั้น ก็พากันแตกตื่นร้องตามจนฟังไม่ได้ศัพท์ แม้มหาชนที่มาเฝ้าดูเหตุการณ์ต่างก็พากันร้องไห้คร่ำครวญด้วยความผิดหวังในตัวพระดาบส โลมสกัสสปะดาบสเมื่อได้ยินเสียงร้องดังจนแยกไม่ได้ว่าไหนเสียงคนว่าไหนเสียงสัตว์ ก็ถึงกับได้สติสลดใจในสิ่งที่ตนเองกำลังทำ คิดว่าเราได้ทำกรรมอันหยาบช้าลามกเสียแล้ว กรรมที่เราทำด้วยความโลภเพราะอยากได้หญิงงามไม่สมควรเลย แล้วพระดาบสก็หยุดการกระทำ เดินขึ้นจากหลุม เข้าไปกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระราชาผู้เป็นใหญ่ การกระทำใดที่ข้าพระองค์ได้ลงมือทำไปแล้วด้วยความโลภในพระนางจันทวดีนั้น เพราะมีกามเป็นเหตุ เป็นกรรมอันลามก เผ็ดร้อนที่มีวิบากแรงกล้า ข้าพระองค์จะค้นหามูลรากที่ทำให้ตนหลงสติ จนชักดาบคือปัญญาออก ข้าพระองค์จะตัดความกำหนัดยินดี พร้อมด้วยเครื่องผูกพันทั้งหลาย พระราชาได้ทรงสดับดังนั้นก็ตรัสวิงวอนกับพระดาบสว่า ดูก่อนสหาย อย่ากลัวเลย เราจะยกนางจันทวดีกุมารีและกองรัตนะ7ประการแก่ท่าน ท่านจงทำพิธีบูชายัญเถิด พระดาบสทูลตอบว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ไม่ต้องการด้วยกิเลสนี้ ข้าพระองค์ติเตียนกามคุณทั้งหลายที่มีอยู่มากมายในโลก ตบะธรรมเท่านั้นประเสริฐกว่ากามคุณทั้งหลาย ข้าพระองค์จะละกามคุณทั้งหลาย สำรวมในศีล แล้วบำเพ็ญตบะ ส่วนพระนางจันทวดีข้าพระองค์ไม่รับ ขอพระนางจงประทับอยู่ที่นี่ตามเดิมเถิด เมื่อพระดาบสคิดได้ ฌานและสมาบัติที่เสื่อมไปก็ได้กลับคืนมาอีกครั้ง พระดาบสขึ้นไปนั่งในอากาศ แสดงธรรมถวายแก่พระราชาให้ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท แล้วก็ปล่อยสัตว์ทั้งหลายออกจากหลุม ทั้งยังทำลายหลุมบูชายัญทั้งหมด ฝ่ายพระราชาผู้ยังมีกิเลสเกาะเกี่ยวอยู่อย่างแน่นหนา ก็ยังคงวิงวอนอยู่ พระดาบสได้เหาะไปยังป่าหิมพานต์ ย้ายที่สร้างบรรณศาลาใหม่ เพื่อไม่ให้มีใครติดตามไปเจออีก ท่านเจริญพรหมวิหารตลอดชีวิต เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาที่จบสัจธรรม พระภิกษุผู้กระสันอยากสึกนั้น ก็ได้ดำรงอยู่ในอรหันตผล ชัยยหะมหาอำมาตย์ในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนโลมสกัสสปะดาบส ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า